เอาไปรอดมือดอกไข่เลยมะู่งเดียวกับวัดมะไฟคอยพันลมน้ปเด็นเปิดพันลมใช่น่าซื้อยุคปุยตอยนเสียงเลยไม่ด้ไม่นตดีแล้วเนี่าไม่้เมียนะต้าเมียกเมีลืมแล้วลืมแล้วต่อรเมียอยู่หเมีย อะไรมาขายอะไรมาขาย <m ess im>